เออท่านสินแส ท่านน่ะอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ฮะ
ท่านน่ะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ในละแวกนี้หรือเปล่า
ว่าไปทั่วไปอ่ะ ไม่อยู่เป็นที่
เออท่านสินแส รู้จักวัดไหนที่มีหลวงชีบ้างไหม
โอ้โห มันหลายวัดเลยกัน วัดสร้อยทองวัดปากน้ำ มีทางอ่างหรือจะเชิญไปสวดเหรอ
ช่วยพาฉันไป ที่นั่นหน่อยได้ไหม
นี่หรือจะไปไปหาใครเนี่ย
ก็จะไปหา เจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน
เมียวซ่านเขาไปทำอะไร
ก็ เจ้าหญิงน่ะหนีไปบวชอยู่ที่นั่นนะสิ
โอ้โถเอ้ย นั่นเขาเป็นหลวงชี หลวงนึกนึกมาหาแม่ชี
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ชี
หลวงชีโดยมากจะมีก็ที่วัดนกขาว วัดนกขาวนี่นะเอ๊ะหรือจะไปที่นั่นทำไมอะฮะ ไปทำไม
ก็จะไปตามหาเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน
หรือไม่กลัวนะ แม่ชีที่นั่นดุนะ มีฝีมือเก่งกาจด้วย แล้วก็ ไม่น่าไปตอนนี้มันมีข่าวแบบนารีพิฆาตรู้จักหรือเปล่า
เหรอ เออ เธอท่านสินแส อย่าเพิ่งพูดเล่นอยู่เลยตอนนี้
อ้าว
ขณะนี้เจ้าหญิงเจ้าเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านน่ะตกอยู่อันตราย เพราะว่า กษัตริย์เมี่ยวจวงเนี่ยผู้เป็นบิดา สั่งให้ทหารออกไปตามหาถ้าเจอแล้วให้จับคุมขัง
ฮะ
ถ้าไม่ยอมเนี่ยให้ฆ่าทิ้ง
นี่
แถมให้เผาวัดด้วยนะ
ไอ้ยาแหมไม่ได้ไม่ได้ละ องค์หญิงเมี่ยวซังเนี่ยเป็นคงลีนะอ่าเป็นคงมีเมตตาอ่ากรุณา มนุษย์สรรพสัตว์ทั่วไป เอ๊ะแต่ถ้าพูดถึงว่าองค์จักรพรรดิเมี่ยวจวงเนี่ยนะ โหดร้ายทารุณมากนึกจะฆ่าใครก็ฆ่าให้ไล่ เอ๊ะเออาก็สั่งฆ่าเสมอเทียว เอ๊ะ เอ๊ะไม่ว่าลูกใครเมียใครเขาสั่งฆ่าหมด เอ๊ะแต่ไม่แน่นะบางทีลูกตัวเองอาจจะสั่งฆ่าก็ไรนะ
ใช่ใช่
เอ๊ะ ไม่ไรแล้วสิคงลีลีนี่จะปล่อยให้ฆ่าไงๆยังไง
ฉัน
ถ้าอย่างนั้นก็
สินแสพาฉันเนี่ยไปวัดนกเขาด้วย
เออ เฮ้ย นกขาว นกขาวมันขันนกขาวไม่ขัง
นกขาวเหรอ อ๋อเหรอ
เออ
ฉันก็หูเพี้ยนไป
เออ
แล้ว ท่านสินแสขัดมากหรือเปล่า
อ้วเหรอ บางวันก็ขังบางวันก็ไม่ขังเออถามอะไรก็ไม่รู้ไปเร็ว
ไปไปเชิญท่านสินแส
ความมั่นใจและความแน่ใจของเจ้าเป็นสิ่งที่ถูกควร จงอย่าให้อุปสรรคนานา มาทำลายเสียซึ่งความมั่นใจของเจ้าได้ เจ้าจงยึดถือไว้ในดวงใจของเจ้า ไม่มีสิ่งใดมาทำลายอำนาจแห่งพุทธะได้
เจเบียร์อยู่ห้องมา
ข้า ขอ ตั้ง สัจจา สักการะ แด่พุทธะ ด้วยจิต คิดหวังผล สู่วิธี วิมุตติ ความหลุดพ้น สู่มันคา มหา กุศล ดลโชคชัยขอ ใบบุญ คุณแห่ง พระพุทธเจ้า โปรดนำเข้า สู่นิพพาน อันยิ่งใหญ่ ได้แผ่พา อานิสงส์ ส่งผลไป อุทิศให้ แก่บิดร และ มารดา
นี่เมียวซ่าน เจ้าจงรีบออกไปจากวัดนกขาวบัดเดี๋ยวนี้นะ
เร็วๆเข้าสิ
ไปไปให้พ้น
เร็วๆเข้าสิประเดี๋ยวก็พาวัดเราวอดวายกันหมดดอก
เกิดอะไรขึ้นหรือคะแม่ชี
เจ้าน่ะมันตัวเสนียดจันไร มาอยู่ได้ไม่ทันไร จักรพรรดิก็สั่งให้คนมาเผาวัดเสียแล้ว เร็วก็เถอะจงเร่งออกไปจากวัดนกขาว ไปไปเดี๋ยวนี้
ข้าพเจ้ามีผิดอันใดหรือคะแม่ชี
จะผิดหรือจะถูกอย่างไรอะนะ พวกเราอะไม่รู้ล่ะ แต่ขณะนี้ องค์จักรพรรดิเมี่ยวจวง พ่อของเจ้าน่ะ กำลังส่งคนมาจับตัวเจ้าแล้วก็เผาวัดของเราแล้ว เจ้าอะออกไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไปให้พ้น มิฉะนั้นพวกข้าจะจับเจ้าส่งทหารหลวงเดี๋ยวนี้ล่ะ เออ ตายจริง นี่หลวงชีเจ้าอาวาสอะแจ้งเรื่องหรือยังก็ไม่รู้ เรารีบไปรายงานกันเถอะ ไป เออนี่ เจ้าอะอย่ามัวชักช้าอยู่ล่ะรีบหนีเอาตัวรอดได้แล้ว
ข้าแต่พุทธะ อันสถิตณดวงใจแห่งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเมี่ยวซ่าน สู้อุตส่าห์หลบหนีความวุ่นวายแห่งโลกะวัชชะ หวังเอาพระพุทธะเป็นธงชัย ในเมื่อมาเป็นภัยกับผู้อื่น ซ้ำมิสมปรารถนาแห่งองค์กุศลได้แล้ว ข้าพเจ้าเมียวซานขอยอมแพ้ โดยการสละชีพตัวเอง หากพุทธกรุณา โปรดช่วยนำพาวิญญาณแห่งข้าพเจ้าเมียวซาน ไปสู่ภพใหม่ชาติใหม่ด้วยเถิด
เจ้าหญิงเมียวซ่าน
เจ้าหญิงเมียวซ่าน ฮะ เจ้าหญิงเมียวซ่าน เธอละสังขารเสียแล้ว
โธ่เจ้าหญิง ข้าพเจ้ามาช้าไปหรือนี่
เราต้องเก็บเรือนร่างของเจ้าหญิงเมียวซ่านเอาไว้ อย่าให้ถูกไฟเผาได้
พวกทหารจักรพรรดิมาแล้ว เอาเลยไม่พี่
ข้าพเจ้าจะปกป้องเรือนร่างแห่งนางเอง แต่ว่า จะพาไปที่ไหนถึงจะพ้นภัยแล้วท่าน
ท่านจงพาร่างแห่งไต้ซือเมี่ยวซ่าน ไปสู่เกาะโปตะละ ที่นั่นน่ะ เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด ไปสิเร็วๆเข้าช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันเร็ว
เดี๋ยวมันมาใกล้แล้ว
ตามบัญชาคำสั่ง เอา
ฮะ
ราชบุตรเขย
ฮะ อ๋อ เจ้าเองดอกเหรอ ที่เป็นหัวหน้ากบฏ
ใช่แล้ว จักรพรรดิเมี่ยวจวง ผู้ไร้บัลลังก์
เจ้า เจ้าคนอกตัญญู กูสู้วางใจแต่งตั้งให้เป็นถึงราชบุตรเขย ไม่นึกเลยไม่นึกเลยว่าจะชั่วช้าถึงเพียงนี้
เจ้านั่นแหละ ชั่วชาติกว่าใคร เมียวจวง จำได้ไหม เมื่อสามสิบปีที่ผ่านมา เจ้า ยกทัพไปปล้นเมืองซีมี่ ที่นั่น เจ้าฆ่าบิดามารดาและญาติพี่น้องของข้าตายอย่างแสนทารุณ
และในปีเดียวกันนี้ ที่เมืองกวงหมิง เจ้าก็เข้าตีปล้น ฆ่าคนดังผักปลา และในจำนวนนั้น ก็มีบิดามารดาและพี่น้องตระกูลโจของข้าด้วย
ฮะ นี่ นี่ นี่เจ้าทั้งสอง มาสวามิภักดิ์ต่อข้า ก็ ก็ ก็เพียงเพื่อจะแก้แค้นหรอกเหรอ ฮะ
ใช่แล้ว และบัดนี้เวลาแห่งการรอคอยแห่งความแค้นก็ได้เดินทางมาถึง เพราะฉะนั้น มึงอย่าอยู่เลยจักรพรรดิเมี่ยวจวง
ช้าก่อนโจเซียว
ป้า Thai เย็นๆป้า Thai เย็นๆ
เราสู้รอเวลามาถึงสามสิบปี จะให้มันจบและสิ้นสุดลงง่ายๆไม่ได้ ข้าพเจ้า ต้องการให้เมี่ยวจวง รับผลกรรมอย่างสาสม ทหาร จับจักรพรรดิพันธนาการ และพามันไปขังไว้ ไอ้อมาตย์ชั่วสองตัวนี่ด้วย
ไว้
ไอ้ตัวนี้สำคัญ
ไว้ เดี๋ยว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 ยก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 ข้าพเจ้า ยอมตกอาวุธ ข้าพเจ้าเปล่านะข้าพเจ้าขาวสะอาดอ่ะ
<laughs> ข้าพเจ้าไม่ใช่ขาวสะอาดอย่างเดียวนะ ข้าพเจ้าขาวบริสุทธิ์นี่ดูหัวสิขาวบริสุทธิ์
เนี่ยมึงอ่ะหัวมึงขาวแต่ตัวมึงดำสกปรกที่สุด
ไอ้เวร ทางบวงสุง
เอาเถอะ ข้าจะให้โอกาสเจ้า
<laughs>
ในการสอบสวน <laughs> ทหารพามันไป
อ่านไป
เจ้าเสด็จของแต่
เก็บไป ทำไมเราน่าจะประหารมันซะให้รู้แล้วรู้รอดไป
เราอาจทำเช่นนั้นได้ แต่ประชาชนที่ไม่รู้ข้อเท็จจริง เขามิพากันติฉินนินทาหรอกหรือ อีกอย่างหนึ่ง เมี่ยวส่งภรรยาท่าน และเมี่ยวสีภรรยาของข้าพเจ้า เขาจะคิดอย่างไร
เราสึกจะขังมันไว้นั่นน่ะ พี่ท่านคิดว่าจะปลอดภัยแล้วหรือ
ปลอดภัยสิ ข้าพเจ้ารับรอง เพราะข้าพเจ้ามีวิธี
แล้วท่านมีวิธีอย่างไร
ถึงเมียวจวงเก่งกาจ ขนาดไหน มิอาจหนีรอดไป ได้พ้นนา ข้าจะสั่ง ทำลายสองในตาให้บอดมืดมิกล้าเห็นฟ้าดินอีกจะสั่งให้จัด ตัดสองแขนทำทดแทนที่บังอาจ ประมาทมิน ทรมาน มันเล่นเป็นอาจิน
ต้องทรมานมันให้สาสมกับความแค้นที่รอคอย
ตราบจนกว่าจะสิ้น ลมหายใจ
นี่ วิเศษ วิเศษจริงๆพี่ท่านบุญซุน
ดีมาก เราต้องทำให้มันสาสมกับความแค้นที่เรารอคอย
ควักลูกตา
<laughs>
ตัดแขน
ต้องอย่างนั้น
แล้วมันจะไปไหนได้ล่ะ
<laughs>
<laughs> เดี่ยวจวง <laughs> นี่วิเศษ